ย่านหางนั่นเลยย่าน มันก็ล่ำ จะบึ้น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 แล้วมุ่งแล้ว
เขาเป็นคนขายหางมาก่อน สร้างเอา
หางระเบิดเหรอ
เออแต่ก่อนเขาขายหางเลย
นี่นี่ก็ขาย
เออ
เจ้าไหนไปได้หางอะไร
เดี๋ยวก็เจอแบบนครเสาเรา ติ้วติ้วติ้วนครเสาเรา เหลือแต่เสาอีหลี
เอ๊ะอะไรอีกเนาะ เพียงสี่สิบ
บอกไกล ลอยตามลม
สามลมเบาเบา หลุดรอดรอดจากน้ำเงินมาเป็นฝ่ามือขวา หัวด้านซ้ายหางด้านขวา ตอนนี้ สี่ร้อยผ่านไป เราดีโรงงาน เจ้าภาพ ทีมงานฟ้าหลังฝน เหยียบด้านซ้ายของกอไผ่นะครับไง ลงช่องพอดิบพอดี ยังทำเวลาอยู่กลางอากาศ ตามลงมา สี่ร้อยสามสิบห้า สี่ร้อยสามสิบห้าคะแนน กับทีมงานที่ยังกำลังทำการ ขั้นตอนสุดท้ายหลังจากแง่ต่อ กับงวกกลับขึ้นมาต่อสายไฟ ทีมงาน เช็คความเรียบร้อยถอยหลังลงจากฐาน พี่น้องแฟนพันไรพี่น้องแฟนพันยัง ไทยตำไทยสูงกันเบิ่งกันได้ได้เด้อ ครับขับมา อาจจะมีการลวยลาย พินิจพิจารณาให้ดีกับบุคคลนั้นนั้น รู้หน้าไม่รู้ใจ คนจะไล่อาจจะลอดหนี กับผู้บ่มีความถูกต้องกับผู้กับพวก เป็นบังไฟทองแปดบังแรก
เท่าไหร่เท่าห้าบ่
กับตัวเลขที่พี่น้องคุยกัน กับแจ้งตัวเลขให้ทราบด้วยอีกครั้งทางนะครับ นะทางบนนี้ กับทางช่างบนนี้ได้ได้เด้อคุยกันเองนะครับ กับขออนุญาตนะครับขออนุญาต
เก้าสิบสี่วิเก้าสิบสี่วิ
หลังจาก ที่เรียงพันสุดท้าย
ได้ห้าร้อยแล้วครับ
ขึ้นสูงสูง ลงซาซาตกใกล้ๆในนี้หลาย ขอให้งานเทพลั่นยางจงโชคดี สาม สองหนึ่งไป ไปทางเขาออกออกจากฐานลม ลำ บ่อลำนะครับไหลนะครับ ลมไหล กับการที่เล่นกับทำดีที่สุดแล้ว ลงตัวไหล ไหลยาว ในหูซี่ที่นั่น กับควรยังพิตลอด เชิญรับประทาน จะเป็นไม่ดีไปไกลนะครับ
จะชัดเจน
แต่กันชัดเจนตลอด
บอกเขาเนี่ยเก้าสิบสิบวิ
ครับทางช่างผลิตเก้าสิบสิบวินะครับ
มันบ่ฮอดดอกครับนี่มันสิฮอดพื้นหรอ
แพ้ แพ้หลาย
ร้อยสองร้อยร้อยก็น้อยๆไหม บอตัวไหนก็ได้ร้อยยี่
พูดควรยังออก
ตอนนี้ได้ร้อยยี่สิบนะครับ
ควรยังตรวจตรวจเรื่องไปไผพุ่น
วันยังติดมาตลอด อ่ะ กับมันก็ไม่ขยับเลยนะครับขยับไม่ทัน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบคะแนน